Firefly Aerospace ครับกำลังลงเดิมพันครั้งใหญ่ที่อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าของบริษัท และอุตสาหกรรมอวกาศไปตลอดกาลเลยก็ได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกการเดิมพันครั้งสำคัญนี้กันครับ คือในสมรภูมิอวกาศเนี่ยนะครับที่มีแต่ผู้เล่นรายใหญ่ ๆ เต็มไปหมด กลับมีบริษัทน้องใหม่รายหนึ่งครับที่กำลังสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ทั้งพิชิตดวงจันทร์แถมยังทำลายสถิติของกองทัพอีกด้วย เรากำลังพูดถึง Firefly Aerospace ครับ มาดูกันว่าทำไมบริษัทนี้ถึงน่าจับตามอง แล้วดีลล่าสุดที่ทุ่มเงินไปกว่า แปดร้อยห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์เนี่ยจะเปลี่ยนเกมของพวกเขาไปได้ขนาดไหน เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมการเดิมพันครั้งนี้มันถึงใหญ่ขนาดนั้น เราต้องย้อนกลับไปดูความสำเร็จที่ผ่านมาของพวกเขากันก่อน เริ่มตั้งแต่การสร้างประวัติศาสตร์บนดวงจันทร์เลย ไปจนถึงข้อตกลงครั้งสำคัญ ที่บอกได้เลยครับว่ากำลังจะพลิกอนาคตของ Firefly ไปอย่างสิ้นเชิง คือความสำเร็จของ Firefly เนี่ยมันจับต้องได้จริง ๆ นะครับ อย่างเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบห้า พวกเขาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยยาน Blue Ghost กลายเป็นบริษัทเอกชนแห่งแรกเลยนะครับ ที่ลงจอดบนดวงจันทร์ในแนวตั้งได้สำเร็จแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่หมดแค่นั้นนะ ยังสร้างสถิติใหม่ให้กับกองทัพอวกาศสหรัฐในภารกิจ Victus Nox ด้วยการเตรียมจรวดให้พร้อมปล่อยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่ง โอ้โห เป็นความเร็วที่น่าทึ่งมากๆ และมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อความมั่นคงของชาติเลยทีเดียว และนี่แหละครับคือจุดแข็งที่สำคัญของพวกเขาเลย Firefly ไม่ได้แค่ส่งจรวด แต่ยังสร้างยานอวกาศด้วยตัวเองทำให้พวกเขากลายเป็นเหมือน one stop shop สำหรับภารกิจอวกาศ คือมาที่เดียวจบ ได้โซลูชันแบบครบวงจรตั้งแต่ต้นจนจบเลย แต่แต่เดี๋ยวก่อนครับ ความเคลื่อนไหวที่น่าตื่นเต้นที่สุดของเขา อาจจะไม่ใช่เรื่องของจรวดหรือดวงจันทร์ แต่เป็นการเข้าซื้อกิจการครั้งสำคัญที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าของบริษัทไปเลย และนี่คือตัวเลขที่เปลี่ยนเกมครับ แปดร้อยห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์ ในวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า Firefly ประกาศเข้าซื้อกิจการ SciTec ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำด้านซอฟต์แวร์และการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อความมั่นคง ถือว่าเป็นการเดิมพันที่สูงมาก ๆสำหรับบริษัทขนาดนี้ แล้วดีลนี้มันสำคัญยังไง ก็คือ Firefly ไม่อยากเป็นแค่บริษัทจรวดอีกต่อไปแล้วครับ แต่พวกเขากำลังจะกลายเป็นขุมกำลังด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศแบบครบวงจร ที่มีทั้งฮาร์ดแวร์ที่แข็งแกร่ง และซอฟต์แวร์ที่ชาญฉลาด นี่คือการยกระดับธุรกิจไปอีกขั้นเลยจริงๆ และดูเหมือนว่าการเดิมพันครั้งนี้จะเริ่มให้ผลตอบแทนแล้วด้วย เพราะแค่สิ้นไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย บริษัทมีสัญญางานในมือ หรือที่เรียกว่า backlog มูลค่าสูงถึง พันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ เติบโตขึ้นเกือบ สอง เท่าจากปีก่อนหน้าเลยนะครับ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ ว่าตลาดให้การยอมรับในทิศทางใหม่ของพวกเขา
และอนาคตล่ะ หลังจากความสำเร็จบนดวงจันทร์และดีลกับ SciTec ในปี สองพันยี่สิบหก เราจะได้เห็นการปล่อยจรวดรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า Eclipse ซึ่งจะขนสัมภาระได้มากกว่าเดิมถึง สิบหก เท่า และถ้ามองไปไกลกว่านั้นถึงปี สองพันสามสิบห้า ตลาดที่ Firefly ตั้งเป้าไว้จะมีมูลค่าสูงถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ มหาศาลมากครับ
แต่แน่นอนครับว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยง เรื่องดีๆ พูดไปเยอะแล้ว ทีนี้เรามาดูอีกด้านหนึ่งของเหรียญกันบ้าง นั่นก็คือความท้าทายที่ Firefly ต้องเผชิญ เพราะว่าการส่งของขึ้นไปในอวกาศเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยครับ แล้วก็แพงมากด้วย นี่คือความจริงของอุตสาหกรรมนี้เลย พอมาดูตัวเลขทางการเงินของบริษัทก็จะเห็นภาพความท้าทายนี้ชัดเจนเลยครับ รายได้ที่เข้ามายังไม่สูงมากนัก แต่เงินที่ต้องทุ่มลงไปกับการวิจัยและพัฒนาหรือ อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยมันมหาศาลมาก ซึ่งก็เป็นสาเหตุหลักเลยครับที่ทำให้บริษัทยังคงขาดทุนอย่างต่อเนื่อง ประเด็นหลักๆ เลยที่ทำให้นักลงทุนหลายคนยังกังวลก็คือ หนึ่ง. การขาดทุนที่ต่อเนื่อง และตัวเลขก็ไม่น้อยเลย สอง. ผลประกอบการไตรมาสล่าสุดก็ค่อนข้างน่าผิดหวัง ยิ่งตอกย้ำถึงความเสี่ยงเข้าไปอีก และที่สำคัญที่สุดคือ ยังไม่มีใครตอบได้ชัดๆ เลยครับว่าบริษัทจะสามารถทำกำไรได้เมื่อไหร่ เอาละครับ เรามาถึงบทสรุปกันแล้ว มาดูกันว่าท้ายที่สุดแล้ว การเดิมพันครั้งใหญ่นี้ของ Firefly มันน่าสนใจแค่ไหน ถ้าจะให้สรุปสั้นๆ นะครับ Firefly ก็คือการเดิมพันครั้งใหญ่นั่นแหละครับ ด้านหนึ่งคือบริษัทที่มีเทคโนโลยีที่พิสูจน์ตัวเองแล้ว มีกลยุทธ์ที่กล้าได้กล้าเสีย แถมยังมีสัญญางานในมือมูลค่ามหาศาลรออยู่ แต่อีกด้านหนึ่งก็คือความจริงที่ว่าบริษัทยังขาดทุนอย่างหนัก มีความท้าทายมีการดำเนินงาน และต้องเจอกับการแข่งขันที่ดุเดือดสุดๆ แล้ว Wall Street ล่ะ เขาคิดยังไงกัน ก็น่าสนใจมากครับ จากนักวิเคราะห์ แปด คน ความเห็นส่วนใหญ่คือ moderate buy หรือแนะนำซื้อปานกลาง แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ความเห็นมันแตกเป็น สอง ฝั่งพอดีเลยครับ ครึ่งหนึ่งบอกให้ถือรอดูก่อน แต่อีกครึ่งหนึ่งมองว่านี่คือโอกาสซื้อ พอมาดูที่ราคาเป้าหมายก็จะยิ่งเห็นภาพชัดขึ้นครับ ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง ดอลลาร์ แต่กรอบราคานี่กว้างมากเลย ตั้งแต่สูงสุดที่ หกสิบห้า ดอลลาร์ ไปจนถึงต่ำสุดที่ สี่สิบ ดอลลาร์ ซึ่งตัวเลขพวกนี้มันก็สะท้อนถึงทั้งโอกาสและความเสี่ยงที่เราคุยกันมาทั้งหมดนั่นแหละครับ คำถามสำคัญที่สุดจึงอยู่ที่ว่า การเข้าซื้อ SciTec ครั้งนี้จะเป็นตัวเร่งสำคัญที่ทำให้จรวดของ Firefly ทะยานขึ้นได้จริง ๆ หรือไม่ แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นกันอย่างไร ลองคอมเมนต์มาแชร์มุมมองกันได้เลยครับ